เดอะช็อคย้อนยุค
ดาราพาสยองอย่างที่บอกว่าฟังนะครับคืนนี้เราได้รับเกียรติจากพิธีกรอารมณ์ดีหน้าตาดีอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงบ้านเราตอนนี้เป็นพิธีกรในรายการยุทธการบันเทิงนะครับตอนนี้อยู่กับเราในสายเขาจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่บอกว่าเป็นนักกีฬาเจอดีนะครับสวัสดีครับต้อย
สวัสดีครับพี่ป๋อง
นะครับวันนี้พี่ป๋องรบกวนนิดนึง
โอ้โหได้ครับยินดีครับพี่ป๋องครับ
นะครับ นอนดึกหน่อยนะครับนี่นะครับก็ฟังคือน้องต้อยนะครับเป็นพิธีกรหนึ่งในของยุทธการบันเทิงนอกจากจะมี
ฮะ หล่อที่สุดฮะ
หล่อที่สุดด้วยมีพี่ติ๊กมีน้องอ้อนะครับมีน้องต้อยแล้วก็มี
ฮะ โอ้กับอินครับ
โอกะอินนะครับซึ่งออกอากาศวันไหนนะครับต้อย
ฮะ วันพฤหัสครับพี่ป๋องครับ สี่ทุ่มยี่สิบ ITV ครับ
นะครับแล้วก็อีกรายการหนึ่งที่เราจะเห็นกันในวันหยุด
อ๋อวันหยุดสุดขีดครับพี่ป๋องครับ
อันนั้นคือช่อง
ช่อง 7ครับ
7นะครับ
ฮะ
ก็ติดตามงานของน้องได้นอกจาก2งานนี้แล้วยังมีงานอื่นๆอีกมาให้เราได้ติดตามกัน
ครับผม เรื่อยๆนะฮะ
เรื่อยๆนะครับ ต้อยวันนี้เรามาคุยกันนิดนึงพอดีวันนั้นเจอต้อยก็ฟังวันที่ผมไปบันทึกเทปรายการยุทธการบันเทิงและน้องเนี่ยเล่าเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของนักกีฬา
ฮะ ฮะแต่ว่าพอดีวันนั้นเล่าในรายการแล้วเล่าไม่จบ
นะครับ ถูก
ฮะ
ก็เลยอยากฟังเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยคงอยากฟังด้วยเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี2534
ฮะ ครับผมประมาณตอนนั้นรู้สึกว่าจะอยู่ม.5
ครับ
ฮะแล้ว
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ใช่ครับเพชรบูรณ์ครับ
เป็นยังไงบ้างครับต้อย
ก็คือตอนนั้นคือเล่นกีฬาบาสเกตบอลอยู่เป็นนักกีฬาจังหวัด
ครับ อืม
แล้วทีนี้ก็มันมีกีฬาเขตนะฮะแล้วก็คือ เราก็จะได้ไปทั้งจังหวัดก็จะมีหลายหลายประเภทด้วยกันมีบอลมีวิ่งมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือพอไปถึงมันก็จะไป คือเขาให้ไปพักที่สถานศึกษาที่หนึ่ง ที่เพชรบูรณ์ นะฮะแล้วก็พอไปเนี่ยคือเขาก็จัดที่ให้ ตึกหนึ่งตึกเลยของหนึ่งจังหวัด
ครับ
ฮะแล้วก็คือตึกนี้มันก็แบบว่า ดูภายนอกพอไปถึงก็โอ้โหมันก็ดูสะอาดดี
ฮะ
พอไปถึงปุ๊บเราก็ได้อยู่ประมาณชั้น 3นะฮะแล้วก็
อืม
พอเปิดประตูเข้าไปแบบว่าพอถึงแล้วโอ้โหห้องสะอาดผ้าปูที่นอนสีขาวอะไรก็แบบสวยสะอาดอ่ะ
ฮะ
แล้วก็โอ้โหจองเตียงกัน เรื่องราวก็ผ่านไปไปแข่งกีฬาเสร็จปั๊บ ตกรอบ
อืม
ทีนี้ทุกคนก็จะมานั่งแบบว่ามานั่งคุยกันสังสรรค์กันหน่อยในห้อง
ครับ
ทีนี้ด้วยเราที่แบบว่าคือตอนนั้นเรานึกคะนองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เฮ้ย มันไม่หนุกอ่ะเราแบบ
อืม
ไม่หนุกอ่ะเราก็เลยแบบว่าไปเอา ผ้าปูที่นอน
ครับ
แล้วก็ชวนเพื่อนอีกคนนึงว่าเฮ้ยไปหลอกกันดีกว่าไปหลอกผีเขา
อืม อืม
ก็เลย เอาผ้าปูที่นอนมาห่ม
ครับ
เหมือนในหนังนะฮะ
อ่าอ่า
แล้วก็เอาแป้งมาทาหน้าขาวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปปีนหน้าต่างแล้วก็มาหลอกเขาอ่ะ
อืม ครับ
มาหลอกเขาว่า ให้เขาตกใจอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พอหลังจากที่เราก็เล่นกันแบบว่าแอบในตู้เสื้อผ้าบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยให้เขามาเปิดให้เจอให้หลอกผีอะไรเงี้ยคืออันนี้คือเราหลอกเราตั้งใจหลอก
ครับ
พอหลังจากนั้นช่วงเวลานั้นประมาณสัก ประมาณเที่ยงคืนครับพี่ โดยที่แบบว่าบรรยากาศที่ตึกนั้นที่หอพักนั้นมันก็ มันเงียบสงบอ่ะ
อืม
พอเราเล่นอย่างนี้ปุ๊บมันก็เกิดอาการเสียงดังเพื่อนเราตกใจอะไรอย่างเงี้ย พี่ป๋องเชื่อไหมว่า
ครับ
ช่วงทางเดินหน้าห้องพักที่เรานอนกันนะฮะมันจะมีเหมือนช่องลมนะฮะพี่ มันเป็นผนังทั้งผนังแต่ว่ามีช่องลมที่เป็นอิฐบล็อกครับ มันจะมีช่องลมอยู่นะฮะ
อืม
ลมมันมาแรงมากอยู่ๆก็มีลมมาแรงจนแบบว่า ตรงหน้าห้องมันจะมีเหมือนบานหน้าต่างที่มันมีมุ้งลวดอะครับ
ครับ เป็นลักษณะเหมือนบานเกล็ดแบบนั้นปะ
คล้ายๆบานเกล็ดแต่ว่ามันมีมุ้งลวดอยู่
อืมฮึ ครับ
ลมมาแรงจนมุ้งลวดกระเด็นนะพี่
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราก็คิดว่า เฮ้ยลม เป็นปกติอ่ะ อันนี้เราก็เริ่มแบบผิดสังเกตนิดนึงละ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอันนี้จากลมมาก่อนนะ
อืมฮึ
พออีกสักพักหนึ่ง ก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็เดินออกไปห้องน้ำ คือห้องน้ำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในห้องนั้นนะฮะมันจะเป็นห้องน้ำเหมือนห้องน้ำรวมทั้งตึกอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งชั้นจะมีห้องน้ำหนึ่งที่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็มีพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นนักบาสด้วยกันเนี่ยเขาก็เดินไปห้องน้ำพอเดินกลับมาเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงมุมห้องที่เราอยู่กัน
ครับ
แล้วก็ พี่เขาก็อ้าวเห็นมีผู้หญิงยืนอยู่ในประมาณมุมมืดๆนะฮะ
อืม
พี่คนนี้เขาก็เดินเข้าไปหาโดยที่เขาไม่คิดอะไร เขาก็โทษนะครับมีอะไรให้ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือผู้หญิงคนนี้เขาก็คุยกลับมานะ
ครับ
คุยกลับมาประมาณว่า บอกเพื่อนๆหน่อยว่า
อืม
ดึกแล้ว
ครับ
เกรงใจคนอื่นเขาบ้าง แค่นั้นเอง
อืม
แล้วเขาก็เดิน เข้าไป ในห้องแบบว่า มันจะมีห้องเหมือนห้องที่อยู่มุมตึกอะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นบันไดลงอะไรเงี้ยเขาก็เดินหายไปตรงนั้น
อืมอืม ครับ
พี่คนนี้เขายังไม่เอะใจแล้วว่าอ๋อคงมีห้องอยู่ตรงนั้นเขาก็เดินเข้ามาบอก
อืม
เขาก็เดินเข้ามาบอกว่าเมื่อกี้ มีผู้หญิงเข้ามาบอกนะว่าเมื่อกี้ต้อยเล่นอะไรกันนะแบบเบาๆพวกเราเบาๆกันหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
พวกเราก็เลยแบบสงสัยเริ่มสงสัยละ ก็เลยพาทั้งทีมมาประมาณ10 กว่าคนเนี่ย เดินออกไปดูตรงห้องนั้น
อืม
ช่วงเวลาประมาณสัก2 นาทีไม่ถึง2 นาทีอะพี่
ครับ
เขาก็เลยพาไปเดินห้องนั้นปรากฏว่าห้องนั้นมันล็อกตายพี่
อ้าว
ห้องนั้นมันมีโซ่แบบว่าล็อก
อืม
แล้วมันดูเก่าๆอ่ะ
ครับ
เราก็เอ๊ะ หรือว่าเขาเดินลงไปข้างล่าง
อืมลงไปตรงบันได
ลงตรงบันไดเพราะว่าห้องเราติดกับบันได
เออ อือฮึ
ก็เราก็เดินพากันลงไป
ครับ
เดินลงไปบันได ประตูมันจะมีสองฝั่งครับประตูตึกนะฮะประตูทางขึ้นแต่ว่าประตูที่เราเดินลงไปเนี่ยมันล็อกตายอยู่
อืม ครับ
เราก็เอะใจว่าเฮ้ย แสดงว่า มันไม่มีทางลงอ่ะ
อืม
มันไม่มีทางลง
ครับ
เราก็เลยว่า เราเจอกันแน่ๆเราเจอกันแน่ๆแล้วหลังจากนั้นก็เลยเอาพระเอาอะไรที่ใครที่มีอยู่อะไรเงี้ย
เออเออเออ อือฮึ ครับ อือฮึ
เอามาให้ต้อยคล้องเพราะว่าต้อยไปเล่นไม่ดีไง
ครับครับด้วยความคึกคะนองใช่ไหมด้วยความที่เราอยากจะสนุก
คือหลัง โอ้ถูกต้องพี่เราไม่คิดอะไรเลยอ่ะ
เออเออเออด้วยความสนุกคึกคะนองไปตามเด็กตามวัยอือฮึ
ฮะ แล้วอันนี้คือเราไม่ได้เจอกลุ่มเดียว
ครับ
ก็คือมี มีทั้งนักกีฬา
อืม
นักวอลเลย์บอลแล้วก็นักฟุตบอลที่เจ
ครับ โอ้
อผู้หญิงคนนี้
ครับ
นะฮะคืออย่างนักฟุตบอลเนี่ยผู้หญิงคนนี้เดินเข้าห้องเลยนะ
อืม
คือประตูแบบว่าปกติเวลาเราไปนอนต่างจังหวัดนอนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ล็อกห้องกันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นห้องรวมไงพี่
ครับ อือฮึ ครับ
คือผู้หญิงคนนี้เดินเข้าห้องนักฟุตบอลเลย
อืม
แล้วก็มีประมาณว่านักฟุตบอลตะโกนถามมาว่ามาหาใครครับเข้าห้องผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ทีมฟุตบอลนะอะไรเงี้ย
ครับครับ อือฮึ
คือเขาก็เดินมาเฉยๆนะ
อืม
พอมีคนทักปุ๊บเขาหยุด
ครับ
แล้วเขาก็เดินออกไป
อืม
แล้วก็อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักฟุตบอลที่เรามาคุยกันหลังจากที่เรากลับมาโรงเรียนกันแล้ว
ครับ ตอนนั้นบอกลักษณะของผู้หญิงตรงกันไหมครับต้อย
ตรงฮะเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดนอนสีเหลือง
ตรงที่ลักษณะตรง ใส่ชุดนอนสีเหลือง
สีเหลืองอ่อนๆหน่อยเป็นชุดนอนแบบว่ายาวๆอ่ะพี่ชุดนอนที่เป็นผ้าแบบ
อือฮึ ครับ
ดูแล้วเหมือนผ้าแบบผิวๆอ่ะ
หน้าตาทรงผมเป็นยังไง
หน้าตามองไม่ค่อยชัดครับเพราะว่าเหมือนเขาผมเขาจะยาวแต่ว่าผมเขาจะปิดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับครับ
แล้วเขาจะพูด ที่พี่นักบาสบอกเนี่ยนะฮะเขาจะพูดนิ่งๆ
อือฮึ ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบว่าที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าคนขับรถตู้ของนักกีฬา
อืม ครับ
ของนักวิ่งนะฮะ
อืม
คือเขาก็เป็นสามีภรรยากัน
ครับ
เขาก็ไปอยู่อีกห้องนึง ห้องส่วนตัวแบบว่าในตึกนั่นแหละ
อืมอืม
ในหอพักนั่นแหละเขาก็กำลังรีดผ้ากันอยู่
ครับ
แล้วเขาก็ให้สามีเขาไปเปิดเอาเสื้อไปแขวนในตู้เสื้อผ้า
อืม อืม
เห็นผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้า
อุ้ย
นั่งแบบว่าแต่เขาไม่เห็นหน้านะคือนั่งแบบว่าเหมือนนั่ง
เออ ครับ
นั่งยองๆอ่ะ
นั่งคุดคู้อยู่ในตู้
ใช่ใช่อย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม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 
แล้วหลังจากนั้นแบบว่า
ครับ
คือเขาไม่อยู่เขาไม่เอาเสื้อผ้าอะไรกลับมาเลยอ่ะ
ครับ
คือสองวันนั้นเขาก็ <laughs> คือเขาด้วยความกลัวอะไรของเขาไม่รู้นะ
เออคือเจออย่างนั้นก็เพ่นเลยว่างั้นเถอะ
เขาเพ่นเลยพี่
อือฮึ
แต่ตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาเจออย่างนี้
ครับ
แล้วก็นักกีฬา
อืม
ก็เจอว่า คือนักกีฬาส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ที่เขาเจอก็คือโดนดึงผ้าห่ม
อืมอืม
เหมือนที่นอนอยู่แล้วมีคนดึงผ้าห่มที่แบบดึงอย่างแรงอ่ะไม่ใช่ค่อยๆดึงนะ
ครับ คือกระตุกเลยแบบพึบ
กระตุกให้ออกจากตัวเลย
อืมอืมอืม ครับ
ทีนี้ผมก็เลย ด้วยความที่แบบว่าพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บ พออีกวันหนึ่งพอพวกเราตกรอบกันละ
อืม
พวกเราก็เดินไปกินข้าวที่โรงอาหาร
ครับ
เราก็แบบ ทำไมมันต้องมีอะไรตึกเนี้ย
อืม
ก็เลยไปถามแม่ค้า
ครับ
ที่เขาขายของอยู่ที่โรงอาหารอะไรเงี้ย
เออเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าป้าผมถามจริงนะอะไรเงี้ย ตึกที่ผมอยู่เนี่ยตึกเนี้ย
อืม
มันมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
ป้าอ้าวเพิ่งเจอกันเหรออะไรเงี้ย
คือป้าแกก็พูดด้วยอารมณ์แบบว่า
อารมณ์เหมือนแบบว่าใครมาพักก็เจอ
เออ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 
แต่ป้าบอกว่าอ้าวเพิ่งเจอกันเหรอ
ครับ
อ้าวป้ามีอะไรอ่ะ ก็ ป้าบอกว่าเป็นจริงๆแล้วอันนี้เป็นหอพักเก่าของนักศึกษาผู้หญิง
อืมครับ
เป็นหอพักหญิงแล้วก็มีนักศึกษาผู้หญิงเนี่ยผูกคอตายในห้องน้ำฮะ
โอ้โห โอ้โห
แต่วันนั้นเรายังไม่ได้กลับนะครับพี่
อืมอืม
เราต้องนอนต่ออีกหนึ่งวันฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยพอรู้ว่าต้องอยู่ต่อ แล้วก็รู้ประวัติแล้ว
ครับ ฮะ
รู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึกว่าทีมบาสประมาณ12คนรวมโค้ช15คนเรานอนอยู่3เตียงเองครับ
ครับ อืม โอ้โห มาเบียดกันเลย
โอ้โหพี่อยู่กันแทบจะไม่ได้แล้วเราก็
ครับ
คือด้วยความที่เป็นอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เป็นนักกีฬามันไม่ค่อยมีทุนอะไรพี่
อืมอืมอืม
มันไม่รู้จะไปนอนที่ไหน
ครับ
เราก็ต้องมารวมตัวกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็พยายามหาอะไรทำให้จนแบบว่าต่างคนต่างง่วงไปเอง
เออเออเออ
ฮะ
โอ้โห
แล้วพวกเราตอนกลางวันนะพอหลังจากที่ไปถามคุณป้าแล้วคุณป้าบอกว่าอ๋อมีนักศึกษาผูกคอตายในห้องน้ำอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
ห้องน้ำนั้นก็แบบว่าโอ้โหตอนเราไปอาบน้ำเราเฮ้ยอาบคนละห้องเลยโอ้โหสบาย
ครับ ครับ เออ
หลังจากนั้นครับทุกคนอาบน้ำห้องเดียวกันหมดพร้อมกัน
ครับ โอ้โห
แล้วเราก็ไปหาดูว่า จะมาผูกคอตายอะไรในห้องน้ำเราก็ไปดูอ๋อมันมีเหมือนท่อน้ำทิ้งที่เป็นเหล็กนะฮะ
เออเออ ครับ อือฮึ
มันไม่ใช่ท่อ PVC ฮะมันเป็นเหล็กที่มันแบบ
ครับ
มันมีความเป็นไปได้ที่แบบว่า ผู้หญิงเขาน่าจะมาผูกคอตายได้ในห้องน้ำห้องนี้
อ๋ออ๋อ เป็นท่อที่อยู่ตรงเพดาน
ใช่ฮะเป็นท่อที่อยู่ตรงเพดานเป็นท่อใหญ่มากประมาณสัก
อือฮึ ครับครับ
6-7 นิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งดูลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
สามารถจะทำอย่างนั้นได้อืมอืมอืม
ใช่เป็นไปได้แล้วก็
ครับ
คือ ก็ไอเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็อยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งฮะ
อืม
คือเราได้ยินเสียงคนตีวอลเลย์บอลประมาณตี 3เหมือนว่าเอาวอลเลย์บอลมาตีกระทบกับผนังครับพี่
อือฮึ ครับ
แล้วเราก็เฮ้ยทำไมมันนอนไม่หลับ
โอ้
มันนอนไม่หลับอ่ะ แล้วพอรุ่งเช้าเราก็ไปถามว่า เฮ้ยทีมวอลเลย์มันซ้อมอะไรกันดึกขนาดนี้เหรออะไรเงี้ย
อืม
ทีมวอลเลย์ก็บอกว่าไม่ได้ซ้อมเมื่อคืนเราก็ได้ยิน
ครับ
เสียงเหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้ โอ้โห
ฮะ เหตุการณ์ก็ประมาณนี้ครับ
อือฮึอือฮึ
ฮะ
โอ้นี่คือเหตุการณ์ที่เจอเมื่อตอนที่เป็นนักกีฬาแล้วต้องไปแข่งขันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับก็คือประวัติก็คือเป็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยผูกคอตาย
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ในหอพักที่นี่ โอ้ส่วนตัวต้อยเนี่ยนะครับต้อยเชื่อเรื่องอย่างนี้มา
ใช่ฮะ ผมเชื่อครับ ผมเชื่อมากๆผมเชื่อ 100% เลย
อือฮึ ครับ เชื่อว่ามีจริง
เชื่อมีจริงฮะแล้วก็เคย
อืม
เหมือนกับสมัยวัยรุ่นมันก็เคยแบบ
ครับ
ลองเล่นผีถ้วยแก้วลองอะไรมาแล้วมันเคยเจอมาหมดอะที่มันเหมือนว่า
อืม ครับ อืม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 
มันขยื่นโดยที่
ครับ
เราคุยกันไว้เราสาบานกันไว้ว่าห้ามโกหกห้ามทุกคนห้ามแกล้งกันนะอะไร
อืม ครับครับ
ฮะ
โอ้เชื่อว่ามีจริงและกลัวไหม
เออโดยส่วนตัวถ้ากลัว
คืออย่างอ้อเนี่ยอย่างอ้อเนี่ยอย่างอ้อเกติว่าฟังจะเป็นน้องที่กลัวผีมาก
ฮะ ฮะ
เอออย่างต้อยกลัวมา
เออเมื่อก่อนผมไม่ค่อยกลัวนะแต่ผมขี้ตกใจเฉยๆผมเคยทำร่วมกตัญญูผมอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่พอมาหลังๆเนี่ยมันรู้สึกแบบ
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม
มันเหมือนเราคิดเยอะอะ
ครับ
ยิ่งสมมติถ้าเราดูหนังเยอะเราอะไรเยอะเราก็จะคิดเยอะอะที่เราก็จะแบบว่า
อืมอืม ครับ
เหมือนกลัวอย่างที่ผมไปกับพี่ป๋องที่
ครับ ที่ไปที่โรงแรมร้าง
ไปทำงานที่ อย่างนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
ผมยังกลัวเลยพี่
ครับ
ผมกลัวผมกลัวที่ อยู่ในห้องมืดๆแล้ว
อืม
ผมกลัวใบหน้าหรืออะไรก็ตามที่มาอยู่ใกล้หน้าผม
ครับ
ลองนึกดูครับผมว่าผมคงก่อนอื่นคงรีบปิดประตู
โอ้โห ครับ
<laughs> อย่างแรงแล้ววิ่งออกไปให้สุดชีวิต
โอ้โห ผมเกรงว่ายังไม่ทันจะได้ปิดสิครับมันจะวิ่งไปก่อน เออ
โอ้พี่บอกผมแบบว่า
อืม
คือหลังจากวันนั้นนะก่อนหน้านั้นนะผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ
ครับ โอ้ ครับ
พอผมเจอแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีจริง
อืม
มันมีจริง
แล้วเชื่ออย่างหนึ่งว่าที่เขามาให้เห็นเนี่ยเพราะว่าต้อยอาจจะไปเล่นอะไรที่ไม่สมควรเล่นนึกออกปะ
ผมว่าน่าจะเป็นไปได้พี่เพราะว่า
ไปส่งเสียงดังเออเหมือนกับไปลบหลู่เขาอ่ะ
ผมว่าเป็นน่าจะเป็นไปได้เพราะว่า
อืมอืม
คือตอนนั้นทุกคนโอ้โหวัยรุ่นนะพี่
ครับ
อยู่ประมาณมปลายอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วนักกีฬาแต่ละประเภทมันก็แบบ
ครับ
สุดๆกันทุกตัว
อืมอืมอืม
เออเราก็โอ้โหเหลือเกินเลย
ครับเออเออเขาเรียกว่าวัยกำลังห้าว
ฮะถึงถ้าถึงวันนี้นะผมไม่กล้าแล้วนะ
เออก็เลย อืมอืม เนี่ยก็เรียกว่าเล่นกันจนเกินเลยนะก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งกันแล้วกันที่เจอมานะครับยังไงก็ฝากงานของน้องด้วยครับฟังซึ่งตอนนี้น้องก็เป็นพิธีกรอยู่สองรายการใช่ไหมต้อย
เออ ครับ มีเกมพันหน้าฮะเกมพันหน้าอีกอันหนึ่ง
เกมพันหน้าเกมพันหน้าหนึ่ง
เกมพันหน้าเป็นช่วงภาคสนามอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงภาคสนามนะครับแล้วก็มียุทธการบันเทิงแล้วก็มีวันหยุดสุดขีด
ครับ ครับ ครับ
ติดตามงานของน้องได้นะครับน้องต้อยถือว่าเป็นพิธีกรอารมณ์ดีนะครับมุกตลกเยอะเป็นคนสนุกสนานแล้วก็เป็นคนที่
ฮะ หน้าตาดี
ตลกขบขันอีกคนหนึ่งหน้าตาดีด้วยนะครับ <laughs> เอาละครับต้อยวันนี้พี่ป๋องรบกวนเวลาเท่านี้นะยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับและยังไงจะคอยติดตามงานทางทีวีกันละกัน
ครับ ครับพี่ป๋อง ครับผม ไว้ว่างเจอกันครับ
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ขอบคุณมากสวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีจ้า
เดอะช็อคย้อนยุค